ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมนะ salapow kung นะอยู่กับใครครับผม เฮ้ย
เกมทีวีครับ
โอเคนะก็มาอยู่ในเกม Minecraft-เอาชีวิตรอด EP ที่2นะผมแต่ว่า นิวเกมทีวีเขา EP ที่เท่าไหร่แล้ว
EP ที่4ครับ
4โอเคนะผม ทำไมเขาไปไกลกับผมน่ะเหรอเพราะว่าของผมอะ ลงคลิปอยู่มันเลยเวลาแบบว่า มันทำให้ผมไม่สามารถเอาคลิปต่อได้นะผมเพราะว่า พื้นที่มันเต็มนั่นเองนะก็เลย
เขา
ต้องหยุดไปก่อน
โหลดเกมไว้เยอะนะครับ
ไม่เยอะนะ2เกมเอง ถือว่าเยอะไหมล่ะไม่เยอะเห็นไหม ใครเขาพูดกัน
ไม่เลอะครับไม่เลอะ
ไม่เลอะไม่เลอะ นะผมก็นะเราอยู่ในเมืองนะครับผมเอารถแล้ว โอ้ยแหลก โอ้ย โอ้ยแหลก โคตรจะแหลกเลย งั้นเดี๋ยวเราไปหาอะไรต่อๆผม
ไปเลย
นะผมก็เล่นไปเยอะเลยนะครับผมก็นะ
1 2 3
ถ้ำไหนวะที่เราต้องไป เฮ้ย ถ้ำนี้เราไปแล้วไปทุกถ้ำแล้วนี่หว่า อะไร
ขอโทษนะครับที่มีเสลดติดคอ
แต่ดูรวมๆแล้วมี
เสลด
เสลดเหลือเกิน ไม่ต้องมาเกิน มึงคิดภาคมากไป โอเคนะผม
ปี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 
โอเค
ปีขุดไปทางพีเลยระวังตกด้วย
วัวตกซื้อมาอะไรเนี่ย
เอ้ยอย่าค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวตกอะไร ไม่พี่
หื
เกือบตก
ว่า
เกือบตกไป
อู้เจอเหล็กอ้อโอ้โหโอ้โห
ขุดมาเลยเหรอ อาลีเฮีย
อาหมวยเล็กเอ้ยอาหมวยเล็ก
มีผลคำซิอาลีเฮีย
อาเฮียหลี เอาวะ
อาลีเฮีย
อาเฮียหลี
ผมว่าได้เขาพูดอีกรอบเขาคงพูดเพี้ยนแน่
อาหลีเฮียอาเลียเอ้ยอาเฮียหลี
ผมก็ได้เตรียม pickaxe เพชรมาแล้วนะครับเอ้ย pickaxe เหล็กมาแล้วนะครับ
ไอ้เชี่ย
ขอด้วยนะครับพูดผิดเอ้ย sorry นะครับ ชึบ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 
เฮ้ย
พี่จะขุดเพชรยัง
ยัง
ไม่ขุดแล้ว
ไม่มีที่ขุดเหล็ก
เฮ้ยขุดไม่ได้เพชร
ฮะ
ขุดไม่ได้เพชร
ฮะ
ขุดไม่ได้เพชร
อะไรนะ
ใช้ที่เตียงขุด
เนียวมึงจะต้องตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดไม่พอละ
อะไรอะ
คุณพีนะครับเป็นคนที่พูดไม่เพราะนะ
พอจะตายเมื่อกี้
อย่าไปเป็นเพื่อนกับมัน
อะไรพูดจะเลยโบ
ได้เพชรมาเม็ดหนึ่งเราต้องรีบขึ้นบ้านครับเผื่อตาย
ตายทีนี่มีลั่นนะฮะ
คุณพี่อยู่ไหน
อยู่ในถ้ำที่มืดมัว ไม่มีสิ่งใดเห็นไม่มีสิ่งใดรู้
ต้องสตาร์ทก่อนสติเอ้ยตั้งสติก่อนสตาร์ท
สตาร์ทแล้ว
เหยียบคันเร่งครับ และเข้าเกียร์ครับ
วู้เจอเหล็กอีกแล้ว เหล็กพร้อมฐานนะไม่ใช่เหล็กธรรมดา I have a เหล็ก I have a ถ่าน ถ่านเหล็ก ไม่มีมุกอะไรเล่นเลยใช่ไหม
เฮ้ยเหนื่อย
ดื้อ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 ตึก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  I have a new I have a game TV New Game TV New Game TV
จริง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 
ตึกตึก
ผมชอบจริง
New Game TV เป็นบ้าตึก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  ทำไมเราไม่เจอถ้ำวะเนี่ย เมื่อไหร่เราจะทำแบทแมนล่ะ
เราต้องขุดไปให้หมดแล้วตอนแรก
ถ้ำค้างคาวไม่ใช่เหรอวะ
ขุดหินทำไมเพื่ออะไรล่ะ เราต้องขุด
I have a redstone อ๋อ redstone
อย่าขุดนะ
เยอะมากเลย
อย่าขุดให้
ทำไมไม่เจอเพชรวะเจอแต่ redstone
รอก่อนดิพี่
อะไร
เดี๋ยวไปหา
ใครรอเจ้า เจ้ารอใคร
นั่นไง เพื่อน
ก็จับจับจับ
โหเราเจออยู่สองก้อน อย่างเราก็เจอ อยู่บนหัวตัวเองยังไม่รู้เลย
ใคร
เรา
ว่า
นี่มากี่ก้อนแล้ว มี74ก้อนคือเท่ากัน นั่นไง
อามวยเล็ก อามวยเล็ก อากินก๋วยเตี๋ยวกับอามวยเล็ก
นี่
อามวยเล็กตึกตึกไอ้เห็บอา ไอ้เห็บอามวย อามวยเล็ก
เอาเหล็กมาเซ็ต
โอ้ปไป
โอ้ยไม่มีจะพูด
ตั้งสติ ตั้งสติขูดโย โอ้โห หนทางอีกยาวไกล
จะรีบทำความปลอดภัยให้
ไปเอาเก็บของดีกว่า ขึ้นไปเก็บของใช่แป๊บ
ถ้าติดไฟติดไฟ มันก็โคตรหลัก
คุม
อยู่ไหนอ่ะ
กำลังขึ้นไปเก็บของ
อ๋อพี่กำลังจะไปหา อยู่ข้างบนหัว
ใครส่งไลน์อะไรมาอีกเนี่ย โจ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  โจโจ
เชื่อ
อาหมอเล็กอ่ะ
อยากรู้ว่าอยู่วางเท่าไหร่ ผมอยากจะ ติดเจ้าเนี่ย ติดเลยเลย
โจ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  ตอนถึงตอนไหนเนี่ย ตอนเช้าป่ะ ตอนเช้าหรือตอนเย็นว่ายกำลังจะมืดแล้ว จู้ ไปกันเลยทุกคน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  ลงไปขุดต่อนะครับผม ว้าว นี่อยู่ไหนเนียว
นะ
อยู่ไหน
ไปเที่ยว
อยู่ไหน
อยู่ของในถ้ำเลยแหละไม่ไปไหนหรอก
เอาดีๆอย่ากวนซ่องติง
อยู่ตรงหินครับ
ฮะ
อยู่ตรงหิน
เอาดีๆอย่ากวนซ่องติง
ก็อยู่ตรงหินน่ะ
ตรงไหนอะ
หิน
ไหนหิน
หินเนี่ย
หินไหนอะ
มันคือหิน มันของเธอ
อยากเตะหมาบางตัว
มะเมี่ยงให้มะม่วง What's up, sale here go
เป็นบ้าเลย โอ้เจอเหล็ก
ไม่ครับพี่จาม
อันเดียวซะแล้ว เฮ้ยรีบเอาเหล็กไปเผาไว้อะ อยู่ไหนเนี่ยเนียว
ฮะ
อยู่ไหน
อยู่ถ้ำ
ถ้ำไหนอะ
ถ้ำผี
ใช่ไม่เจอเลยนะ
กำลังขุดอยู่
ไหนวะ
เดี๋ยวก็เจอพี่ทางที่พี่ขุด
ไม่เจอสักคนเลยเนี่ย
เดินไปสุดทางที่พี่ขุด
สุดแล้ว
ไหนวะทำไมไม่เห็นชื่อพี่เลย ยังไม่สุดทางพี่นั่นน่ะ พี่ยังตรงมาได้อีกเลี้ยวมาได้อีก
ข้างบนเหรอวะ ตรงไหนวะสุดแล้วเนี่ย ทางเขาอะเนี่ยเขาอยู่ทางเขาอะเนี่ยไม่ใช่นิวอยู่ทางนิวเหรอนิว
พี่เขาอยู่ทางพี่เขาพี่ขุดทางขวาใช่ไหม
เอ่อ ทางซ้าย
พี่ขุดทางขวาเขาว่าขุดทางซ้ายตกลาวาตายเนี่ย
เออ ใช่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 ถ้าหันหน้าไปทางนู้นนะ
พี่เดินไปไหนเนี่ย
เขาแต่ ก็ทางเขา แล้วก็ไม่เจอใครเลย
เดี๋ยวเขาจะเฉลยตัวแล้วเขาแอบตัว
ไม่เชื่อหรอก แฮ่ โคตรเนียนอะ
เนี่ยขุดไปเรื่อยๆ
ว่าแล้วอ่ะตรงนี้มันไม่เคยมีไม่ใช่เหรอวะ แล้วก็ส่วนมากที่จะอุดอะจะเอาหินแดงอุดด้วย
อ้าวข้างบนยังไม่ได้ขุดเลยเนี่ย
ขุดแล้ว
แล้วขุดตรงนี้เหรอ ยังไม่ขุดเลย
เอออย่าตี เดี๋ยวนิสัยไม่ดี
โอ้ไม่เพื่อน เยอะสุด
เออ ขุดก็เอียงเลยวะคนเรา
ใกล้ถึงนะพี่ยังไม่ถึงเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอยู่เนี่ย แล้วบอกเดินสุดแล้ว
เดินมานู่นเลยเดินมาต้องไกลแล้ว
ตรงไหนตรงนู้นอ่ะ เขาบอกให้มาเดินทางเนี้ยน่ะสุดทางพี่น่ะ
เดินสุดตั้งนานแล้วก็เดินกลับไปใน ใจบ่อบอกหำ
ก็บอกแล้วสิ แล้วก็
เออบอกหำ เดี๋ยวครั้งเดียวเลย
ไหนบอกเจอหินแดงเยอะ
หืม
ไหนบอกเจอหินแดงเยอะแค่นิดเลย
ช่างมันเถอะ เอื้อตก
เอาละครับจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ
โอ้ยติด
ขอบคุณครับ
กราบ
และ
เออว่าทำไมอ่ะ
พี่
หืม
เอิ้นพ่อ
เออทำไม
เอาแค่นี้แหละ
โอ้ย
แหลกอะพี่
อยากอะไรอ่ะ
ออกเฉยเลย
อ้าว
ยังไม่เข้าไปเซฟเลย
นั่นรถอ้าว
อย่าบอก โอเคเซฟเรียบร้อย
นะก็คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะ Goodbye.